เจ้าหลักอานบูโน่ที่มันติดทำยังไงก็ถอดไม่ออกนะครับ บิดจน เบี้ยวบิดเบี้ยวไปหมดแล้วครับสุดท้ายก็คงจะต้อง ตัดออกนะครับแล้วก็เอาสว่านเจาะลงไปวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ ดีที่สุดไม่ให้ เฟรมเราเสียมากน้อย นี่นะครับหลักอานของบูโน่นะครับมันจะเป็นแบบนี้ เขาอัดกาวไว้นะครับแล้วมันก็จะติดบ่อยมากที่สุดเลยนะครับ วิธีการก็ต้องเอาหัวนี้ออกนะ เคาะหัวนี้ออกนะครับเราต้องก่อนอื่นต้องถอดหัวนี้ออกมาก่อนนะครับจากหลักอาน แล้วเราก็ ใช้สว่านตัวนี้นะครับ เจาะลงไปตรงนี้เลยนะครับคว้านลงไปในนี้เลยนะครับ คว้านลงไปอย่างนี้เลย ออกนะครับบิดยังไงก็บิดไม่ออก ก็คือนี่นะครับ มันจะมีแผ่นเหล็กบางๆนะครับ ที่รองอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับเจ้าแผ่นตัวนี้นะครับ มันจะทำหน้าที่ก็คือ แนบสนิท ให้กับหลักอานของบูโน่แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับหรือโดนน้ำฝนนานๆเนี่ยสนิมมันจะขึ้นจากข้างในแล้วดันแผ่นอย่างนี้ให้แนบติดกับหลักอาน ซึ่ง มันจะแน่นมากๆเลยนะครับทำยังไงก็เอาไม่ออก ขนาดเผาไฟยังไม่ออกเลย แล้วหลักอานรุ่นนี้มันก็เป็นหลักอานแบบ อัดกาวด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็รู้สาเหตุแล้วนะครับว่า ทำไมหลักอานบูโน่นะครับถึง ติดง่ายกว่ารุ่นอื่นนะครับและเอาไม่ออกเลยนะครับสาเหตุก็คือแบบนี้นะครับ มีแผ่นเหล็กอยู่ข้างในซ้อนกันอยู่นะครับ มันก็เลยดันออกมาเท่านั้นเองนะครับ วิธีการเอาออกของผมคือต้อง เอาออกเลยครับ เจาะออกเลย เป็นวิธีเดียวที่จะออกได้นะครับแต่ขั้นตอนนี้นะครับต้องใช้ความชำนาญค่อนข้างสูงเลยนะครับถึงจะเอาออกได้ ผมก็ว่าอยู่จ้างร้านไหนก็ไม่ออกพอรู้ว่าเป็นรุ่นบูโน่นะครับไม่มีใครเอาหลักอานอยากเอาหลักอานออกเลย ถ้าเอาหลักอานออกก็คือต้องเผาอันนี้หมดเฟรมก็เสียนะครับ มีวิธีเดียว ต้องเจาะเอาหลักอานทิ้งไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ ในตอนเสร็จก็เจาะลงไปนะครับ ต้องจับให้แน่นนะครับ เราก็จะเจาะลึกเข้าไปอย่างนี้ พอเจาะเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะทำการ ค่อยๆสกัดออกนะครับ ก็คือต้อง ทำทิ้งไปเลยนะครับหลักอานตัวนี้ โอเคครับผม
ว่าใจเธอพอหรือยัง รักที่เธอทำพังใจยัง พอใจอีกใช่ไหมหรือเธอขาดฉันให้อายให้ฉันเสียลมหายใจอยู่ตรงนี้สะใจไหมคนที่หรือที่ได้เจอน้ำตาสะใจ สะใจ รักที่เธอทำพังใจ
ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็ เอาหลักอานใหม่มาใส่ เราก็จะปรับระดับได้ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่สภาพก็จะ เยินหน่อยหนึ่ง ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่ามัน ไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้แล้ว ถ้าไปทำสีมันก็ เอาไฟเผาเนี่ยมันก็สีเสียหมด สู้เราเอาสว่านเจาะลงไป เต็มที่ก็จะมีรอยถลอกแค่นี้นะครับ แถวๆนี้จะถลอกหน่อย แล้วก็เสียหลักอานอันหนึ่ง แต่มันก็ต้องทำใจครับ ดีกว่าปรับขึ้นลงไม่ได้ โอเค เดี๋ยวลองไปขี่เช็คความ แล้วถึงเราจะไม่ปรับหลักอานนะครับ เราก็สามารถขี่ได้ แต่ว่าเราปรับหลักอานเพื่อที่จะเราต้องการให้การเหยียดขา มันสุด แล้วปั่นมันจะไม่เมื่อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่โอ้โห ทั้งวันนะครับวันนี้ ตั้งแต่ประมาณสัก 5 โมงเช้ากินข้าวเสร็จก็มาทำการเอาหลักอานออกเลย ครับ อันนี้ก็ฝากไว้อีกแนววิธีหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่า ใครมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับสำหรับเอาหลักอานบูโน่ออกก็แนะนำกันมาได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ